ลิซ่า BlackPink เผยโมเมนต์ฮาแต่ปัง เป้ากางเกงแตกก่อนงาน F1 ในลาสเวกัส กลายเป็นประเด็นที่เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากแฟนๆ ทั่วโลกเมื่อลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BlackPink ได้เล่าประสบการณ์สุดพีคในไลฟ์สดล่าสุดเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปชมการแข่งขันลาสเวกัสแกรนด์พรีโดยได้รับเชิญจากเฟอร์รารี ลิซ่าเล่าว่าเธอได้เตรียมชุดจากคอลเลกชัน Ferrari Spring 2025 ซึ่งประกอบด้วยเสื้อแขนยาวคอวีผ้าพันคอสุดหรูและกางเกงหนังสีน้ำตาล match กับเครื่องประดับและรองเท้าส้นสูงครบลุคแต่ระหว่างสวมรองเท้าก่อนออกจากห้องเธอกลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ตอนนั้นก้มลงใส่รองเท้าแล้วได้ยินเสียงเปรี้ยพอมองลงไปถึงรู้ว่าเป้ากางเกงแตกค่ะด้วยไหวพริบและเซนส์แฟชั่นสุดปังลิซ่าจึงหยิบกางเกงยีนสีฟ้าอ่อนจากลุยส์วิตทอนมาใส่แทนพร้อมคลุมด้วยเสื้อเบลเซอร์จากคอลเลกชัน Fall Winter 2024 ของเฟอร์รารีทำให้ลุคออกงานดูหรูหราสมบูรณ์แบบจนไม่มีใครจับได้ว่าเป็นชุดฉุกเฉิน เสน่ห์และเซนส์แฟชั่นที่ทุกคนหลงรัก หลังลิซ่าเผยเรื่องราวนี้ในไลฟ์แฟนๆ ต่างเอ็นดูในความเป็นกันเองและชมเชยการแก้สถานการณ์ของเธอหลายคนล้อเลียนว่าแม้จะสวยแป๊ะขนาดนี้ก็ยังมีโมเมนต์พลาดได้เหมือนคนทั่วไปแต่ที่โดดเด่นยิ่งกว่าคือการ mix and match ที่ดูเหมือนเป็นชุดที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ชีวิตหรูในลาสเวกัส นอกจากโมเมนต์เป้าแตกลิซ่ายังโชว์ไลฟ์สไตล์สุดหรูในลาสเวกัสเช่นการขับ Ferrari SF90 คู่กับชุดสตรีทลุกจากลุยส์วิตทอนและโครมฮัสพร้อมแหวนสุดหรูจากบลูเกอรีและเปิดตัวนาฬิกาเพอร์เทคฟิลิมูลค่ากว่า 2.17 ล้านบาท งานนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความสามารถในการจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าแต่ยังแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์และตัวตนที่ทั้งจริงใจและเป็นธรรมชาติของลิซ่าที่ทำให้แฟนๆหลงรักมากขึ้นทุกวัน หัวใจสองดวง